ดีค่ะวันนี้เราจะมาผัด เป็นลูกชิ้น พริกเหลืองนะคะเราจะมาผัดดูนะคะ มาดูกันเลยเราก็จะใส่พริกเหลืองที่เรา ได้ตำเอาไว้นะคะ อย่างนี้นะคะโขลกเอาไว้นะคะ แล้วก็ลงไปก่อนเลย พริกเหลืองกับกระเทียมนะคะโขลกเอาไว้นะคะเอาลงมาเจียวๆหน่อยๆนะคะ เจียวให้มันแบบเกรียมๆนิดๆนะคะ แล้วเราก็ ใส่ ลูกชิ้นที่เราเตรียมเอาไว้นะคะลงไปเลย เราหั่นไว้นะคะ แล้วเราก็ผัดเลยให้เข้ากัน นี่นะคะ แล้วเราก็ปรุงเครื่องได้เลยค่ะ ใส่น้ำมันหอย1ช้อนโต๊ะ ใส่ซอส1ช้อนชา ใส่น้ำปลา1ช้อนชาค่ะ ใส่รสดี1ช้อนชานะคะ เราก็จะใส่ถั่วฝักยาวหน่อยนะคะ ที่เราหั่นเตรียมไว้แล้วนะคะ เราก็จะผัด ให้เข้ากันนะคะ เราก็ใส่น้ำลงไปหน่อยหนึ่งนะคะ ให้มันขลุกขลิก นี่นะคะ น่าทานแล้วนะคะ นี่ สีสันสวยงามน่าทานแล้วนะคะ นี่นะคะทุกคน เราจะใส่เป็นน้ำตาลทรายขาวสัก1ช้อนชานะคะให้มันขลุกขลิก รสชาติ กลมกล่อมนะคะให้อร่อยนะคะ นี่นะคะ เราจะใส่กะเพราให้มันแบบสีสันสวยงามนิดนึงนะคะ เพราะถ้าไม่ใส่เนี่ยมันจะรู้สึกโล่งจังเลย นี่นะคะ น่าทานแล้วนะคะ นี่ น้ำมันแห้งนิดๆเอาใส่น้ำอีกนิดนึง เสร็จแล้วค่ะ เรียบร้อยรับประทานได้เลยค่ะ นี่ค่ะผัดลูกชิ้นของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาน่าทานนะคะ ถ้าพี่น้องได้ดูคลิปนี้ก็ลองทำตามเราได้นะคะ ทำทานเองที่บ้านได้นะคะ ทำง่ายๆนะคะ ถ้าได้ชมคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ให้เราด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เราทำคลิป ต่อๆไปขอบคุณค่ะ